ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับบ้าน โนนมะกอก โค้งมะกอก ตำบลวังสารครับตอนนี้ก็มาดูการ ทำเรียกอะไรนะ ทำท่อทำช่อง ให้ทางน้ำผ่านนะครับตอนนี้เราอยู่กับซอย2อันนี้อยู่ซอย2นะครับซอย2อันนู้นซอย3ครับ อันนี้ซอย2มาทางนี้ครับเพราะนั้นก็มาดูการ อันนี้มาจากทางเทนี่มาจากน้องอ้อนะครับ ลำธารนี่มาจากน้องออนู่นนะครับตอนนี้ก็มันใหญ่ตอนนี้มันแคบครับเขากำลังสั่ง อยู่ก็ทำเหมือนฝาย ช่องระบายทางน้ำสักคกเมื่อกี้ถามกับ บ้านตรงขามทำเป็นช่องรูเขา ให้น้ำวิ่งผ่านสะดวกไปทางนู้นนะครับ มันก็มารีวิว มันมาจากสำโรงมาจากน้องออลำใหญ่แต่ตรงนี้มันแคบเลยกำลังระบายอยู่นะครับเพราะนั้นก็ รีวิวให้พี่น้องบ้านเองบ้านโค้งมะกอก ดูครับกำลังทางเมื่อกี้มาเยี่ยมบ้านหน่อยทางแชะนะครับนุ่มนับนุ่มนับมาไม่ได้นะครับเนี่ย แชะมากนะครับวันนี้ฝนกำลังไปปล่อยวันที่3 สิงหาคม 64นะครับ ครับมารีวิวของมาบ้านเองนะบรรยากาศดีมากครับใครต้องการ สบายสบายอากาศดีครับครับ วิวกูดวิวครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ